ไอลุยแบบเรานะคะ ไม่มีมันก็ไม่ได้นะคะ พี่ๆจ๋านี่สำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger Raptor นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที กันเลยนะพี่นะ ที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะก็อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งกระจังหน้าโลโก้ Ford นะคะ ตัดกับสีขาวสวยๆแบบนี้มาให้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโครเมียมให้นะคะ พี่ๆจ๋าและที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ อ้อมจัดซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กนะคะ แม็กยางนะคะ อ้อมเปลี่ยนให้ใหม่มูลค่า สองหมื่น กว่าบาทกันเลยนะคะ พี่ๆเอาไปลุยได้เลยนะ ตัวนี้สวยมากๆเลยที่สำคัญเลยด้านบนนะคะ อ้อมใส่เป็นแหลกหลังคาให้แล้วนะคะสำหรับพี่จะใส่อะไรบรรทุก ตัวนี้ได้เป็นสี่ประตูนะคะ ข้างในเป็นเบาะผ้านะเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่นะ ตัวนี้นะคะไมล์คันนี้นะคะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เองนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลแค่นั้นเองจ้ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่บอกว่า เอ๊ะ ฟอร์ดคันนี้จะผ่อนเท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะ ผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญา ได้เป็นตัวสี่ประตูสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่จ๋า โทรหาอ้อมได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้า สองเก้าสี่หก ค่ะ